เขาลงหวยกระเทยป่วยบ่ขาดไม่กดแสบบ่ยากเป็นหาแสนไปจัดไปเลยจัดไป สุดใจไฟช็อตตื่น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  ตีลังกาว่ามันยิมนะสติมาดังพักจริงจริงจริงงำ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 ตีลังกาปีนลีลาเบิกบานบานใจไม่โหลดอยู่ห่างเขาลงหวยกันเทยป่วยบ่ขาดไม่กดแสบบ่ยากเป็นหาแสนไปจัดไปเลยจัดไป สุดใจไฟช็อตตื่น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 
พี่น้องไอ้บทนิทานกำลังเทียมกับท่านเกียรติที่แข็งขัน บทนิทานกำลังเกมกำลังเกมที่ขันแข็งคือกระบทแสดงกำลังเริ่มที่ทำกันแล้วในสายเลือดเลือดแห่งชิง กล่าวว่าที่สาวดาลินในฉากนี้พี่น้อง
หน้างอหน้างอหน้านอเจ้า กับบ้านเฮาปีนี้ก็สดใส บ่าวกรุงเทพที่เคยมาด้วยปีกายเขาไปใส่ปีนี้บ่เห็นมา
เศร้าแน่เศร้าแน่อย่าถามย้ำโทรติดตามบ่มีละพี่จ้า น้องยังลืมอดีตช้ำจึงกลับมา อาศัยรถผ้าป่ามาส่องใจ
เป็นไปได้อีหลีบ่ที่น้องบ้าเห็นตำตาปีผ่านมาน้องปื้มบ่ดังหรอกกลางหลายป่าบางอายไอ้นมชุมชนได้เป็นคนผิดบางภาพก็ยังบ่ลืมสิ้น
น้องหยุด บ้านเฮาเพื่อลืมความเหงา ไอ้อย่าเว้าคำเก่าได้บ่
โอ้ไอ้ขออภัยบ่ได้ตั้งใจซ้ำเติมคนท้อ
โอ้แพ้ใจจากกทม ตั้งหักสึกรอมารอส่งใจ
น้ำตาเปื้อนแก้มแนมมองในกระมอง มือคนจนบ่มีกระดาษทิชชู่มาไว้ถ้าเตแค่เห็นน้องแม่มีตั้งแต่รู้ตนพาเขามาคนจนคอยซับน้ำตาเจ้า
บ้านเฮาบ้านเฮาไม่ฮักใคร ขอบคุณอายหลายๆที่ห่วงหา บ่รังเกียจผู้หญิงเป็นน้ำตา อาศัยฮักรักษา สองใจ
พักกายพักใจให้หายเศร้า ลบรอยเข้าให้สนิทอย่าคิดหลายถ้าบ่มองข้ามคนหล่อโลกใน สิรับอายเป็นแฟนก็ยินดี
หัวใจดีให้ดีสากลหัวใจดีให้ดีสากลหัวใจเศร้าพักผ่อนพักผ่อนบ่พอสิหักไผ
หวังว่าอายคงสิอยู่ในสายตาหากว่าถึงเวลา ซอยพิจารณา ขอบคุณครับ
บ้านเฮาบ้านเฮาไปหักไอ ขอบคุณไอหลายๆที่ห่วงหา วันอาทิตย์ทั้งที่ผ่านมา อาสาเป็นยารักษาใจ
พักกายพักใจให้หายเศร้า ลบรอยเข้าให้สนิทอย่าคิดหลายถ้าบ่มองข้ามคนหล่อโลกใน สิรับอายเป็นแฟนก็ยินดี
หัวใจนี้ให้ดีสากลหัวใจนี้ให้ดีสากลหัวใจเศร้าพักผ่อนยังบ่พอหักใคร
คงสิอยู่ในสายตาหากว่าถึงเวลา ซอยพิจารณา กิเลสกามาลุมเราเผาใจคนบ่พร้อมบวง ความอยากมีใหญ่หลวงความสมบัติก็อยากได้ไปหน้าอยู่บ่เศร้า ความโลภะไหลเมือนเผาเข้ามาทับเทินเต่งบ่เก่งใจธรรมะบ่ละวางปงได้ ท่านมีไผมาเว้าผิดหูบ่เข้าทาง สวนจนเลือดขึ้นหน้าก็ท้าแค้นซ้ำอยากมัน
ดาลินมาอยู่บ้านเลี้ยงพ่อแม่ต้องหวังผล ลูกสามคนเริ่มผิดกันย้อนเมืองมุนมั่งแล้ว แนวที่ใส่คนต้องไอละพี่เฮ็ดไปทั่ว
เล่นอยู่ที่วัดหนองไผ่โคราชค่ะ
ตัวเอาเงินพ่อแม่ใส่ กำไรนั้นแม่นบ่มี
เอาแล้วบัดเอาแล้ว
พี่น้อ
ปอมาเบิงหมอลำปอ
งเอ๋
นั่นเอาแล้วเถียงกันแล้วบัด
ดาที่สร้างให้อายแล้วนั่นเสียแต่คำเมียตัวเอาเงินพ่อแม่ใส่จนว่ามุ่นมันเหมือนเกียง
เอ
ทั้งอีพ่ออีแม่เฮา
อ
ปอมาไม่ทันพี่ท็อปอ่ะ
กะเที่ยวแต่หาเงินหาคำไปให้อายกับเอี่ยสายสีอยู่ว่าเศร้า
เดี๋ยวพี่ท็อปก็ออกอีก
เป็นจังสี่ มูลมันเขาก็สิบ่เหลืออีหยังได้เท้า
เออ
เป็นแบบนี้นะเจ้าต้องเอิ้นพ่อเอิ้นแม่เจ้ามา เอิ้นเอ้ยเอิ้นญาติพี่น้องเจ้ามาเบิดสุคน
เอ่อใช้สิบสี่ Pro Max ค่ะ
แล้วก็มาปั่นมูลกันน้ำในมือนี้ ถ้าเราบ่ปั่นให้เจ้านะ คอยก็สิปาเจ้าคือกันเนี่ยละเฒ่า
เฮ้ยนั่น
เธอต้องรอนะคะเดี๋ยวพี่ท็อปออกค่ะ
ใจเย็นๆก่อน แต่ห่วงน้ำพอน้ำแม่น่ะมันไม่ได้มีปัญหาอีหยังดอก
เมื่อกี้ค่ะเขาเพิ่งเข้าเข้าไปเมื่อกี้ค่ะ
คันแม่นเรามามือนี่นะค่อยสิจัดการบอกเรื่องมุ่นเรื่องห้างน้ำเล่าให้มันแล้วเรียบร้อย
เอินมาเบิ้งมาจากไหน
คอยเบิ่งนะ
ใส่หลักตัวมัน
ถ้าเจ้าบ่วางแผนให้นะ มันสิบ่เหลืออย่างจักบาทได้เฒ่า
ขอบคุณค่ะ
แบบนั้นบ่ได้เด้เจ้าอย่าตึงเครียดให้ข่อยนะทีรักจ้า
เครียดจังได๋เงินกูเบิดกระเป๋าแล้วย้อนเลี้ยงแม่มึงนี่นะ
คันแม่น อุ้ยใจเย็นๆว่ามันวันได้อย่างตัวนี้นะ คันแม่นว่าเจ้าได้เงินได้คำน้ำมูลน้ำแม่แม่ข่อยเนี่ยข่อยสิพาเจ้าไปออกรถใหม่
อย่าฝ่าแม่
พาเจ้าไปเที่ยวทั่วไทย
อ่านอยู่
ข่อยสิพาเจ้าไปเบิ่งคอนเสิร์ตที่ข่อยชอบ
คอนเสิร์ตนี่หยัง
ระเบียบวาทะศิลป์
เลิศ เลิ
ลำอยู่ซุมื้อมึงบ่เบื่อติ
ศ
อุ้ยบ่เบื่อแล้วเนาะถ้าเป็นไปได้ข่อยอยากลงไปเต้นอาหารอยู่จังมือ
เลิ ศมาเลิศมา เลิศ
บอกว่าสิแม่
แปด ถูกว้าวเลิศ
อยู่ในบ้านตะมวนเนี่ยอย่าลืมแผนนะ
ข่อยก็ได้ยินเสียงเกิด
ปาดจีโต
เออ
กูได้ยินมาแล้วสูสองคนบอกกันเลย
นั่นนั่น นั่น
ยากน้ำมุ่นคักแท้ โส
เว้าดังหลายแม่ได้ยินแล้วบัด
ปะเรื่องพ่อแม่ตนสุมพ้องไทย
ว่า
ดาลิน
แม่ เจ้ามาก็ดีขึ้นกันนั่นล่ะข่อยกับผัวนี่ได้ปรึกษาหาเรื่องกันไปให้เรียบร้อยแล้ว ข่อยกับผัวนี่ก็เก่งบ่แพ้ลูกชายแม่สุดที่รักเจ้าดอกแม่
กองเชียร์ เขาบอกว่ากอง
เออ
ให้ข่อยถามเจ้าแน่
เชียร์มาเยอะ
เอาพวกเรา
เจ้าไปเฮ็ดหยังเฮ็ดไอ้ละพี่ดูดูดังดังไปเกือบซุมื้อเจ้าไปเฮ็ดอีหยังแม่
ไปหยัง
แม่ก็ไปเล่นน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นเป็นของธรรมดาแล้ว
บ่แม่นดอก
น้องแอนนาค่ะ
มันบ่มีหยังดอกล่ะพ่อกับแม่ก็ไปเห็นเขาซื่อๆหยัง บ่ต้องคิดมากหนังหนาดอก
บ่ให้คิดหลายได้จังไดพอ ตั้งแต่เจ้ามาบอกเรื่องอีดาลินเอาผัวนี่ก็บ่แห้งแล้ว
เอา
ข่อยได้ยินข่าวว่าเจ้าน่ะเอาเงินเอาข้าวไปให้ไอ้แล้วพี่ก็ไปสะสีหอดเฮือนมันเป็นความจริงบ่พอกับแม่
เออ
จริงเหรอ
บอกมาเบิ้ง
แม่นลูกเอ้ย
เออ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีดาลิน
นั่น
เสียงเถียงกันจนลันบาดพ่อกับแม่เป็นอีหยัง
เดี๋ยวโบยัง
สร้างเอะอะโวยวายก็อยากอายให้บ้านเนี่ยฮะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ให้ชมบ่อยๆนะคะ
เอื้อยอินทิรา เจ้านี่ก็จะเป็นบ่หูเรื่องหูเล่าอีหยัง พอกับแม่เฮาขายให้ขายหน้าเอาเงินไปให้อ้ายหมดละมั้งป่านนี้นะนะ
นั่นนั่นนั่นเออ
บ่เหลือหยังจักบาทในซุ่มมือ
กองเชียร์กอง
นั่น
ปาด
เชียร์
นั่น
โธ
เออเออ
มันเป็นปานนั้นพ่อกับแม่เนี่ยฮะ
มันไปนั่นเตี้ย
เขาสิเป็นยังไงเนี่ยฝ้าปันฝ้าแบงเลยจะหน่อยมดมากกว่าสิบ่ยากเลยเนี่ยฮะ
ปล่อยทีมปล่อยพ่อแม่ทีมเลย
ป้าท้อ
ทันว่าดีไรอ่ะ
อีดาลิน
ไม่หนัง
มึงก็โพดก็โพดเดียว มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มึงหวังผลประโยชน์อะไรเกินไป มึงโมโหอย่างนี้ พูดมั่งพ่อแม่ลูกเต้ามีสามคนมันต้องได้ซ้ำกันตัว
บ่ได้
ไปหยัง
ต้องหารหา
ว่าไปเถอะ
ใครเป็นลูกสาวหลานต้องในหลายตัวมูตัว
เฮ้ย มันมีสามคนมันต้องหาสามตัว มันจะมาหาหาได้ไหน
หยุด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 เดี๋ยวนี้ลูกหยุด ท่านอาแม่เบาๆเรื่องที่เกิดบานปลายความวุ่นวายที่มาถึงก็อาจปิดบังได้
กองเชียร์สุดยอด อินจัดอะ
บอกเรื่องเขา
ลูกหลา เดี๋ยวนี้ ใบหน้าน่ะ เธอทกส เยือดยืด
ฮะ ไปน่า
เอ้ย รับบ่ได้รับบ่ได้
แม่เอาเงินออกมาให้ละพี่
รับบ่ได้
อยู่โคราชค่ะแสดงที่วัดหนองไผ่
ไปลงทุนขายของ
รับบ่ได้
ค่ะอำเภอเมืองโคราชค่ะ
แต่บักละพี่น่ะมันติดการพนันติดเหล้าติดยา ถ้าแม่บ่อายมันก็สิฆ่าพ่อกับแม่ มันก็
โอ้ย
มันเป็นจังสี่ละลูก
กูว่าศูนย์คักนะ
แม่นี่นี่พ่อลุง
แม่ถึงจะเอามูลไม่มั่งใส่มาปั่นลูกเต้าลูกหลาน
ปากท้อ แม่ เจ้าว่าสร้างว่าเป็นตัวที่พ่อแดนแต่เดียวเลย
นั่นเออ
ฮะ ใส่ว่าเจ้าปูนมั่งเจ้าที่ดินให้หน้าเจ้าสิปันให้ลูกมันจำกัน
ระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
นั่น
บัดใจแท้
คณะระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
เจ้าไผ่หน้าไปจำแบบนี้ลูกเต้าจะได้พูดได้มาจากไหน
มันก็เป็นน้ำเจ้าละไอ้ละพี่
ลำเรื่อง
นั่น
ไปหยัง
เจ้าเสียไป
นั่น
สายเลือดทรพี
สามสิบ พากันกินเหล้าการพนันน้องน้องสิเลี้ยงยังไปสั่งเนื้อสั่งตัวมัน
บารมีลูกเลี้ยง
โอ้ย
เป็นน้ำเจ้าเพื่อนอะไร
บอกว่าจะตัวผมกันนะ
เออเออ
อ้าว
หยุดเดี๋ยวนี้ดาลิน
เออ
ความผิดมันก็มาลงที่อีสาสีคือเก่า
นั่น
แต่ที่กูเห็นเห็นเห็นอยู่นี่นั่น มันก็โลภมากกว่านั้นละมันไม่ไผดีมันก็ไผดอก
น้องแจน น้องแจน
นี่ กูสิบอกให้เด้อ บ้านหลังนี้กูสิเอา
ชัดเจนไปเลย
เอ้า
ค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ
กูสิบอกสัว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 เจ้าสองเท่านั้น
เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมบ่อยๆนะค
บ้านหลังนี้กูสิเอาให้กูได้
เอา
ะ
อย่างกูสิเอา
เอาเอา
เจ้าสองคนหักหลายแมันบ่ไอละพี่
เออ
เก็บของแล้วไปอยู่น้ำไป
ไปเออไปเลย เลิกไปเลย
พี่ท็อปเป็นพระเอกค่ะ ท็อปนรากรค่ะ
บอลูค่ะ
มึงบอกว่าอายไม่มีดาลิ พ่อแม่มึงมีมูลมั่งให้
นางเอกน้องบีค่ะ
ไล่มาหากวดดิ
น้องบี
เกี่ยวอย่าง
น้องบีแต่แต่น้องบียังไม่ออก
เสียใจเลยเด้อเว้ย แต่ครอบครัวกูนี่ มันก็จะเอาบุรอดอยู่ตอนนี้นี่สิตัวพ่อก็จะตายแล้ว สองเท่า กูว่ารับเลี้ยงเว้ย คันสิ่งนี้ให้มือนี่
เออ
หนีไปอีกทีแล้วไป
นั่นเออ
กูเอา
อย่าเกี่ยงกัน
ปาติโต
อย่าเถียงกัน
พ่อกับแม่ว่ามีมูลปั่นให้
นั่น
สิไล่เพิ่นมาอยู่น้ำอิน
เออ
กักสางแล้วแต่
เอาบ่ยิน
อินบ่เอาคันบ่มีมูลมีมัน
แอนนา
อินก็บ่เอาสิไปอยู่น้ำไผก็ไปเลย
แอนนา แอนนาเล่นเป็นลูกสะใภ้เนาะ
เอ้ย
อ่าแอนนาเล่นเป็นลูกสะใภ้ค่ะ
แม่ลูกเว้าหยอกเล่นหรือว่าเป็นความจริง ลูกไข่ยุงไหลหนีมันจริงพอ
เป็นลูกสะใภ้ค่ะ
เฮ้ยแอนนาเล่นเป็นลูกสาว
แม่พ่อกับแม่นี่อีหลีติลูกหลา
อ๋อเป็นลูกสาวลูกสะใภ้ลูกสาวอะไรนะ
ป้า
แจนเล่นเป็นลูกสะใภ้ค่ะ
ทอ
เออ
เจ้านี่ทั้งเท่า
แอนนาเป็นลูกสาว
ทั้งปึก
เออ
ทั้งโหตรงอีกนะพอ ลูกเต้าเลยหนีไปนี่เขาสิห้องหยอกเจ้าอยู่สติผู้อยู่นั่นมันบ่ดีดอกคนหักผู้ใดก็ดีนะเพื่อนไป
อะไร อ่า ใช่ค่ะลูกทอมีเป็นลูกแท้ๆน่ะโบเงี้ย
บ่มีบ้านอยู่เลยเจ้าบัน
โบก็เป็นลูกแท้ๆ แต่ชอบแบบ
ละพี่
ชอบไอ้ที่แม่
ลูกบ่มีไผเลี้ยงพ่อกับแม่เลย
ชอบชอบแบบว่า เอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย
แม่ขออยู่นำแต่นะลูกหลานละพี่
แล้วบีนางเอกอ่ะเป็นลูกเลี้ยงแต่เขาดีไง
เอายิ้มนั่นล่ะ
แต่เป็นเด็กดีเป็นอะไรเงี้ยเป็นลูกรักลูกชังอ่ะค่
ยังลืมจำไม่ได้ดอก
แม่
ะลูกจริงถูกต้องลูกจริงค่ะ
ก็ให้พระตะลุตนซาดแท้
เออ
โอ้เยอะอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะว่ามันดีครับไอ้ลูกสาวเจ้าสองตัว
น้ำตาสร้างได้น้ำตาสร้างได้
ไล่พ่อแม่หนีคือหมูคือหมา
เออ
นั่น
แล้วเขาก็จะมีคู่กันหมดไงแต่งงานกัน
ว่าจะไหนก็ว่า สิมาอยู่ในบักลำพี่ว่าสันติ
เออฉันก็ที่หายแล้ว
เหลือเจ้าคนเดียวตอนนั้น
ลูกบางหลายคนแม่ผู้เดียวเลี้ยงได้มา
เหลือลูกไส้กบผู้เดียว
วันนี้เต้ยเยอะเลยนะคะเนี่ยเพิ่งเล่นนะคะเนี่ย
เจ้าฟังดีๆได้ไหม
แม่ผู้เดียวลูกเลี้ยงอะไรตี
ฟังคอยสิว่าคักๆ
เออ
เจ้าหักมาหลายบ่อย่าพิมพ์
เต้ยเยอะมากค่ะวันนี้
อีลูกเลี้ยงเจ้าเจ้าหักมาหลาย
เออ
มันดีครับ
เนี่ยเพิ่งมาลำเรื่อง
บักสุดท้ายเป็นจะไดบัก
วันนี้เต้ยทั้งคืนเลยค่ะเพิ่งหยุดเนี่ย
แบกหน้ามันยังข่อยวะติ บักละพี่คนนี้ มันบ่รับเลี้ยงสองเท่าจนจนนี่ดอกเว้ย
แม่
ม้วนมังบ่มีหายากจากแล้ว
มักเสียงเชียร์
เข้ามาต้องเอา
ว่าจังสั้นวะติ ข่อยบอกขาสองหลอด
มักเสียงเชียร์ข้างล่างแท้จ้าเห็นไหม
มันกับหัวเจ้าแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อ่ามักเสียงเชียร์ข้างล่างแท้จ้า
ไปเลยเอาเลย
ก็ตาลิตนอะไรยะ
เออ
เฮ้ย แต่กี้นี่ยาบ่เคยมักลูกสะใภ้
นั่นก็ไม่ใช่พระเอก
มาเทื่อนี่มีลูกสะใภ้ มันก็สิสั่งอีหยา
พระเอกยังไม่ออก
ฉันนี่กูสั่งหยา
พระเอก ออกมาแล้วค่ะแต่เข้าฉาก
หยา
อันนี้เป็นลูก
เออ
ลูกลูก
แม้นกูมีลูกกูก็สิบ่ตั้งชื่อว่าอีเกสรเลยกูสั่ง
ค่ะ พระเอกเพิ่งเข้าฉากไปเมื่อกี้
มันจะตายไป โลกเนี่ยมันก็สิสูงขึ้นดอกหยา
ท็อปนารากร
เนี่ย
ไป พากันขากันไปสิไปทางไหนก็ไปกูบ่หลับกูบ่เรียก ไป
บ้านลูกไผ่อย่างมาคักแท้ ลูกไผ่อย่างมาคักแท้สมมติเป็นลูกไผ่กูแน่ มา
อันนี้กองเชียร์ค่ะกองเชียร์ค่ะ
มาเป็นลูกไผ่กูกันนะ
อันนี้กองเชียร์ค่ะ
เออมาเลี้ยงมาได้ตีแม่ผู้เดียวเนี่ย
นี่แหละค่ะกองเชียร์กองเชียร์
เออ
ไอ้แม่หนีโรงพยาบาลบ้านขอพี่
เขาไม่เข้าใจ
เราอยากดูกองเชียร์เออ
ลูกเจ้าของคือเหตุใด
เออ
เฮาสิไปส่งผู้ไปในเท่าเกสรเอ้ย
ลำนี้เชียร์เลิศ
บอกคำคำเราเท่า
เจ้าเพื่อหายคือแต่แม่เอ้ยฉันที่หายน้ำได้หนึ่ง
<laughs>
โอ้
ไปเท่า ค่อยสิยอมอาย
แม่ยิ้ม
ค่อยสิพาเจ้าไปขออยู่น้ำอีนางทับทิมเนาะเท่าเนาะ
เขาว่ายังอยู่ดอกแม่จะต้องไปดอก
บอกมันก็คอยอยากอายลูกไป
แบบไล่เขาหนีน่ะ
ไปเลยเท่าเอ้ย
มีแต่คนชมกองเชียร์นั่นเนี่ยกองเชียร์เลิศค่ะ
ที่ไหนก็พาคอยไปคนเท่า
เอ้าก็เตยโกก
ชิเต้ยแล้วจ้าชิเต้ยแล้วชิเต้ยแล้ว
ใครเตยเหรอ
เต้ยแล้วเต้ยแล้วค่ะ
มาเลย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 
วันละสบายเขาให้
แม่ยิ้มเต้ยค่ะแม่ยิ้มค่ะ
เศร้าหายอยู่
อยากเข้าเอเบทา
หน้าตามันดีสีซึม
เออเออเออ
แม่เหรอ แม่เหรอ แม่ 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 แม่จับมือหน่อยครับ จับมือหน่อยครับแม่
อ่าเต้นแล้วเต้น
รอดูพระเอกไม่ออกมาที
แม่เต้ยแม่เต้ยเออ
ลีลาแก้มเหลืองมองละเรื่องคืนนอนละแม่สมบทบาทมากแม่สมบทบาทมาก
เอ้ แม่ยิ้ม เอ้ เลิศเลิศแม่เลิศ กองเชียร์เลิศ
บอดแม่บอด
อ่าแม่ยิ้มค่ะแม่ยิ้ม
ฉากฉากหน้าต้องร้องให้นะถ้าไม่ร้องให้ไม่ได้นะแม่
เออ
ลาโน่แอบลี คุณปีโอ้ยคุณปี
คนดูก็ชอบ
หลงคอยพี่มาจอยมาจอ
เอ อ เออ
มองฟ้าสีซึมแล้วแบบตะลืมตะลืม
ขอบคุณที่แชร์นะคะ
เด้าแม่เด้า
อ้าวเอาเด้าเด้าเอาเด้าเด้าเด้าเออเด้าเด้าเด้าเออ กองเชียร์เลิศเออ
เสียงแสบ และแอบฟ้าละน้อยแอบลีขนาดนี้นะ คุณปีโอ้ยคุณปี เลิศมากค่ะแม่ เลิศมากค่ะเลิ
เลิศค่ะแม่ยิ้ม
ศ
โอ้ยนอนางเดี๋ยวเห็นหน้าสีขาวมาเพิ่นเพิ่นเดี๋ยวเห็นหน้าสีขาวมาเพิ่นเพิ่นเดี๋ยวก็สูงเดี๋ยวถึงถึงถึงบ่ถึงก็อย่าเพิ่งเจอเกินไปแล้วเดี๋ยวไฟตายไปแล้วเวลาเขาไล่ยิ้มติ่มไปติ่มแล้วจะบ่พิมพ์คำห้ามว่าจะเขาถึงบ้างไอ้จ้างเขาถึงดอกนี้ดังนี้เอาไว้ยอมจึงเดินเดินป่าป่าแสมีแฟนแล้วที่มีแฟนนะบ่มีแฟนแล้วที่มีแฟนนะบ่สั่งให้คนมาพอจะนอนอยู่เลยปีนี้ละบ่ได้ตีขาเลยปีนี้ละบ่ได้ตีขาเลยติ่ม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 ป่าขา
พระเอกออกแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงออกอีกค่ะ น่าจะฉากต่อไปนะคะ เล่นอยู่โคราชค่ะ
ติมจ้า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 ทำท่าแสงนอนเป็นติ่มเป็นติ่มอ่อนสอนกลับไปนอนกอดนอนกำ
เล่นอยู่โคราชค่ะวัดหนองไผ่อำเภอเมืองนะคะ
กลับไปนอน เออยิ้มของเราถึงแต่ละเทือ
น้องเต้าออกไปแล้วค่ะ แต่ตอนนี้
รักหนึ่งจากใจพี่ชายทั้งสองถวายมาเป็นผู้สอนปีนี้รักจริงแน่นอนจะขอวิงวอนเธอไป
อาจน่าจะพักอยู่ค่ะ ร้องเองเลยร้องเองเลย <laughs> เยอะค่ะ
เอาเขียวใส่เขียวขอเสียงคนว่าท่านเมาเนี่ย
เดี๋ยวให้ชมคนดูนะคะ คนดูยังเยอะอยู่ค่ะ
เดือนกุมภาเกี่ยวจากบ้านนา
อันนี้กองเชียร์ค่ะ กองเชียร์
เราก็เห็นหลับน้อลงดอกไห้ไอ้คงมารอจนจอย บอกไอ้คอยตั้งแต่เดือนห้าแต่ที่ไปลาสถานีรถไฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ
พี่จอยเลยบ่เห็นหอดเลย ที่ยืนห้องให้เธอภาษาเกี่ยวเด้อ โอ้ยนอนน้อยนอนน้อยไอ้อ่อนนอนเสียงบอลว่าถ้าเป็นไปละในเดือนเกินมาไหลมือคือกันข้าในนี้นาดีให้ลูกกันข้าในนี้นาดีให้ในนี้ไกลจากบ้านผู้นั้นเสือบ่เมื่อไปโอ้ยนึกว่าสงสารคอยมันกับผมคืนทางปีตัวผู้พี่มันเต็มที่มันท่าตัวผู้พี่มันเต็มที่มันท่าขันจะบอกขึ้นมาอย่างนั้นมันมันไอ้ยิ้มมาเยอะเห็นแต่เลยนึกว่าสงสารคอยมันกับผมคืนทางบ้าน
คนนี้เป็นนักร้องใหม่ชื่ออะไรนะเขาถาม
นาไหลมือแต่เธอที่ไปเที่ยวนาไหลมือแต่เธอที่ไปเที่ยวตัวน้องเขียวน้ำมันเปิดเปิดก็เห็นเธอมาต้องการบ้านใส่กับผมสีไหนได้ยินมาต้องกับต้องเอาไว้
อะไรนะคะ น้องชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ น้องเป็นนักร้องใหม่ค่ะ ลืมเหมือนกันค่ะ น้องเป็นนักร้องใหม่เลย
ไปสีหน้าผู้ตามีคอยนึงไปสีหน้าผู้ตามีคอยนึงในบุญสีสังคมเอกลักษณ์ของไผ่ว่าเจ้าใส่ไงดีก็ได้เขียวเกิดมาในชาติชาติสิมาอยู่มาโดนที่หอละมาโดน
ก็จำชื่อไม่ได้อะค่ะ เป็นนักร้องมาใหม่เลย แต่น้องร้องเพราะมากเลยนะคะคนเนี้ย
ไปมา มาสะดือเขียวเด้อพี่ต้องการเธอ
คนนี้ร้องดีค่ะ นักร้องใหม่
มาหาพี่
ศิลปินมาใหม่
ถึงเขียวน้ำสกุลเปื้อเปื้อสีดำคือมื ยังรักซึ้งตรึงใจ ไอ้ว่าน้องที่หายสำหรับไอ้บอกเคยหายตัวเธอ
ปีนี้ระเบียบเล่นดีมากค่ะ
รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อ
เต้ยเลิศมาก
จนสิ่งเลยน้องได้ยินหรือบอก
อ๋อใช่ค่ะ น้องโหวตน้องโหวต
มา อายสลา
จำชื่อไม่ได้ค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ
ของมันแม่คอยพอได้เกี่ยวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตก่อยทงหน่อยละเป็นตาย
เล่นที่โคราชนะคะวัดหนองไผ่ค่ะ โคราชค่ะ
เสียงลำเป็นทรงเลยฉันมาโลเสียงลำเป็นทรงไอ้น้องกลับขึ้นทงขึ้นมาหาบักอายาไว้บักทางกันเกี่ยวบ่น่าละเป็นหนึ่งในใจบ่มีใบมาผ่านและส่งเกี่ยวคนดี
ชื่อโหวตค่ะน้องโหวตน้องโหวต
ผู้ที่เป็นไอไว้เป็นไอ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กองเชียร์คือพ่อนงามแท้ อ่า อ้าว ใครอยากดูนางเอกไหนนางเอกมาแล้ว
เผยคำโบราณเพิ่นว่าไว้ตาบอดทั้งเมืองสร้างเป็นตัวอย่างอันเหมาะสม บักพิงดำยังน้ำลงเพื่อบ่เอาหำน้ำ
นางเอกออกแล้วค่ะแม่แม่นางเอก
แต่ดำหน้าก็ยังสามไถหน้าห้ามยังแล้วง่าย
นี่แหละลูกบารมีลูกเลี้ยง
ออกไปหลายวันสิสาลูกเคยหล่าเมท่านั่นเป่านิท่า
อ่านางเอกมาแล้วค่ะ
กล่าวว่าที่
น้องบีบุษก
สาวทำพิงกับเมท่าในฉากนี้พี่น้อง
ร น้องบีค่ะ